เรามีความสามัคคีกันเป็นหลักที่สำคัญในวัดถ้ำเขาเจดีย์ประดิษฐ์วันนี้ ก่อนอื่นอย่างสวยงามเสร็จแล้วมัด
ต้นไม้มีความสำคัญนะครับ ทุกท่านถือว่าเป็นคนทำความดีนะครับ ทำความดีเพื่อแผ่นดินนะครับ เขาปลูกไม่ได้ใช้ไม่เป็นไรเวลาได้ใช้ถือว่าทำความดีไปแล้ว เหมือนที่บ้านครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันหนึ่งที่พวกเราได้มาร่วมกัน
อ่าไปเป็นแถว เริ่มตั้งแต่คุณรอลูกหูลูกพาผอไปนำร่อง นิ้วอื่นห้าม นิ้วอย่าทิ้งเพ่นพ่านตามลงไปในหลุมแทนต้นไม้นะคะ ชาวคลองขลุได้เป็นอย่างดี อ่ะนี้จะเป็นต้นไม้ที่ให้ร่มเงา ปลูกต้นไม้เหล่านี้ก็จะเหมือนปู่ย่าตายาย ที่คอยประชาชนและรับประทาน ประธานธนาคารสมอง